ขอล้างความเชื่อผิดๆฮะ กินไก่ไม่ได้ทำให้เป็นเก๊าท์นะจ๊ะ เดี๋ยวโอสรุปให้ฟัง ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus เมื่อกี่วันที่ผ่านมานะคะ ทางเพจ Facebook Drama Addict เนี่ยเขาได้มีการโพสต์แชร์ เตือนถึงความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของการกินไก่เยอะๆ แล้วจะทำให้เป็นโรคเก๊าท์อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดจ้ะ เพราะเขาบอกว่าไอ้ความคิดนี้มาจากแนวความเชื่อที่ว่าไก่ยอดผักเครื่องในเนี่ยมันเป็นวัตถุดิบที่มีพิวรีนสูง ซึ่งพิวรีนเนี่ยเมื่อร่างกายสลายย่อยสลายแล้วก็จะได้กลายเป็นกรดยูริก เคยได้ยินแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งกรดยูริกเนี่ยพอสะสมในร่างกายเยอะๆ มันก็จะไปสะสมอยู่ตามข้อทำให้เกิดการอักเสบบวมแดงตามข้อก็กลายเป็นเก๊าท์นั่นเอง แต่อันนั้นคือความเชื่อต่อๆมา งานวิจัยในปัจจุบันนะคะพบว่าในไก่เนี่ยมีปริมาณของพิวรีนที่ไม่ได้เยอะเลย ถือว่าอยู่ในปริมาณที่เป็นค่ากลางๆ จริงๆแล้ววัตถุดิบหรือส่วนประกอบของสัตว์ที่มีเยอะที่สุดนั่นก็คือ เครื่องในสัตว์มีพิวรีนสูงมาก ซึ่งเครื่องในสัตว์เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายรวมถึงไก่ด้วยค่ะ รวมไปถึงสัตว์ทะเลจำพวกกุ้งกับหอยก็มีพิวรีนสูง เนื้อแดงก็มีพิวรีนสูง รวมไปถึงไข่ปลาค่ะ ผักที่เป็นพวกยอด ยกตัวอย่างเช่น กระถิน ชะอม ยอดตำลึง โหชอบกินทั้งนั้นเลย ของหวานที่มีฟรุกโตสเยอะๆ อุ้ยนี่ไม่รู้มาก่อน และประเภทสุดท้ายหลายคนนึกไม่ถึงเลยทีเดียวแหละ แอลกอฮอล์ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆ นั่นแหละตัวดีเลยนะคะ ที่ทำให้ค่ากรดยูริกในร่างกายเรามันเพิ่มสูงขึ้นมาก โอ้นี่ก็เคยโดนเตือนนะคะ เพราะฉะนั้นเอามาฝากข้อเท็จจริงกันเลยนะคะ ว่าจริงๆ การกินเนื้อไก่กินได้ตามปกติค่ะ ไม่ได้มีทำให้เราจะมีค่าพิวรีน หรือว่าค่ากรดยูริกในร่างกายพุ่งสูงขึ้นมากเกินกว่าปกติแต่อย่างใด ถ้าเราทานแบบปกตินะคะเพราะฉะนั้นขอลบล้างความเชื่อก่อนที่บอกว่ากินไก่เยอะระวังเป็นเก๊าท์ไม่เป็นความจริงนะคะ ไอ้ส่วนที่เยอะจริงๆ คือเครื่องในสัตว์เครื่องในไก่ค่ะ เอาละถ้าเกิดว่าคุณรู้ข้อมูลที่ถูกต้องแบบนี้แล้วนะคะ ก็ฝากเหมือนเดิมแล้วกัน อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวค่ะ กดหัวใจกดไลค์และฝากแชร์ต่อไปบอกเพื่อนๆคุณด้วยนะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ
ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus